Kick.
นี่ครับ วันนี้มาอยู่กับช่องธนพาทัวร์ครับ วันนี้อาจจะมีมารีวิวครับผม ไปชมได้เลย นี่ข้างบนก็ทำเหมือนคล้ายจากรถบัสตัวนี้ครับ อันนี้ต้องทำเหมือนจากรถบัส VIP เลย อันนี้ก็ข้างหน้าเกียร์ ออโต้ ถามว่าคนถามว่าเกียร์ตรงนี้ไปไหนไม่มีหรอกเกียร์อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ประตูอยู่นี่ นี่ อันนี้ก็ขอที่นั่งอยู่ตรงนี้ งัดยังไงพี่งัดบ่ออ่ะ ใช่ นี่ ช่อง USB อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็วางแก้วอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ทำมาจากรถบัสครับ อันนี้ลำโพงนะอยู่ตรงนี้ กล้องอยู่ตรงนี้ครับ อยู่หมดเลยนี่ USB อยู่ตรง โซนนี้หมดเลยครับ หมดเลย คนถามว่ารถถามว่าเกียร์อยู่ไหน ลองเปิดประตูหน้ารถเนาะ นี่เลย จะได้อันนี้ก็ ข้างในก็เรียบร้อย เฮ้ยพี่อันนี้ลง YouTube พี่ อันนี้ลง YouTube อันนี้ก็คนถามว่าเกียร์อยู่ไหน เกียร์ไม่มีเกียร์อยู่ตรงนี้ไง โอ้ต้องต่ออีก2ชั้นอีกไง
ต่อเลยต่อเลย
นี่
เดี๋ยวขึ้นหน่อยขึ้นนี้ก็ต่อรถทัวร์เลย
ก็เขาวิ่งสวยนะ โคตรสวยนะคันนี้เอาไว้จบเพียงแค่นี้ก่อนแค่คลิปนี้ก่อนนะครับ